สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงนะคะ สวนอ้อยนะคะ ที่เรานำคะแนนที่แม่แม่ เอฟ ซี เอ็นดู baibua นะคะนำมาซื้อ นะคะ เป็นลำอ้อยกำลังพอดีกินเลยค่ะ เพราะว่า ได้ทั้งลำอ้อยแล้วก็ยอดอ้อยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเนเปียด้วยนะคะแม่แม่ที่มาซื้อไว้นะคะ ก็ต้องขอบพระคุณไปยัง เอฟ ซี ทุกๆท่านพ่อควานสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยนะคะ ขอบคุณอ่ะขอบคุณแม่แม่ก่อนนะคะ
ครับขอบคุณครับคุณแม่ครับที่เมตตาให้กับน้องbaibuaนะครับขอให้แม่มีความสุขความเจริญนะคร
ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็ ใช่ค่ะ ขอับคุณทุกท่านที่ให้ความเอ็นดูเนาะตอนนี้พวกเราก็จะขนเสบียงไปให้ลูกสาวแล้วนะคะ
บผม
นี่ค่ะหมดนี่เลยนะคะ ก็ เจ้าของสวนใจดีแบ่งให้เนาะนะคะ แบ่งแบ่งขายให้เรานะคะ แล้วก็ได้เอาไปให้ลูกสาวกินนะคะเดี๋ยวแม่ควานขออนุญาตนะคะ แบกลำอ้อยแบกเนเปียขึ้นรถกันก่อนนะคะ ตอนนี้ช่วยพ่อควานก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ขอให้โชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทองทุกๆท่านเลยนะคะ เดี๋ยวพวกเราก็จะทยอย เอาขึ้นรถกันนะคะ อาหารเช้าแล้วก็รวมถึงอาหารเย็นของน้องbaibuaได้แล้วนะคะ ส่วนต้นสับปะรดก็เดี๋ยวรอนะคะ รอเขามาถึงเราก็จะไปเอา กับพี่พายบัญชัยกันเนาะนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ